บทเรียนการดูแลสุขภาพเพื่อหลีกเลี่ยงการเป็นโรคสมองเสื่อม 2 หน้าแรก https://www.bangkokbusiness.com/ สุขภาพ ครั้งที่แล้วผมเขียนถึงการใช้ข้อมูลด้านสุขภาพของประชาชนญี่ปุ่น ที่อาศัยอยู่ที่เมืองฮิซายามะที่มีการเก็บข้อมูลอย่างละเอียด และครบถ้วนต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2503 โดยได้อาศัยการใช้ข้อมูลที่มีความยาวนานถึง 65 ปีดังกล่าว ในการทำงานวิจัยเพื่อใช้ในการดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุ โดยเฉพาะการลดความเสี่ยง ในการเป็นโรคสมองเสื่อม ซึ่งเป็นโรคที่น่ากลัวสำหรับผู้สูงวัยทั้งในเชิงของผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของผู้ที่ประสบกับโรคดังกล่าว และในเชิงของผลกระทบกับคนรอบข้างและกับเศรษฐกิจโดยรวม งานวิจัยเพื่อหลีกเลี่ยงการเป็นโรคสมองเสื่อมที่ใช้ข้อมูลของชาวเมืองฮิซายามะที่ผมเขียน ถึงในครั้งที่แล้วคือการเชื่อมโยงความเสี่ยงของการเป็นโรคสมองเสื่อมกับการรักษาดูแลสุขภาพปากให้มีฟันแท้เหลืออยู่อย่างน้อย 24 ซี่ขึ้นไป ครั้งนี้ผมจะเขียนถึงงานวิจัยอีก2เรื่องที่ใช้ข้อมูล จากเมืองฮิซายามะคืองานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Alzheimer's and Dementia เมื่อปี 2564 คือ Development of a Dementia Prediction Model for Primary Care The Hisayama Study งานวิจัยนี้อาศัยข้อมูลจากผู้สูงอายุ อายุ 65 ปีและมากกว่า 795 คนอายุเฉลี่ย 74.1 ปี โดยติดตามเป็นเวลานาน 24 ปีจากปี 2531 ถึง 2565 และพบว่า 363 คนเป็นโรคสมองเสื่อมตอนจบงานวิจัยจะเห็นได้ว่าผู้สูงอายุเป็นโรคสมองเสื่อม ในกรณีนี้ถึง 45.7% ข้อมูลดังกล่าวถูกนำไปใช้สร้างแบบจำลองในรูปแบบของแบบสอบถาม เพื่อคาดการณ์ความเสี่ยงที่จะเป็นโรคสมองเสื่อมทำให้ประชาชนทั่วไป และผู้ที่เกี่ยวข้องด้านสาธารณสุข สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการประเมินความเสี่ยงเบื้องต้นเป็นรายบุคคลได้ กล่าวคือเราสามารถประเมินความเสี่ยงของตัวเองที่จะเป็นสมองเสื่อม ใน 10 ปีข้างหน้า โดยการตอบคำถาม 9 คำถามดังปรากฏในตารางหากได้คะแนนสูงมากเท่าไหร่ความเสี่ยงที่จะเป็นโรคสมองเสื่อมก็จะเพิ่มขึ้นจาก 4% ไปจนกระทั่งสูงถึง 80% หรือมากกว่าหากได้คะแนนเท่ากับ 13 หรือมากกว่าจากคะแนนเต็ม 19 คะแนน จะเห็นได้ว่าความเสี่ยงสูงสุดคือการมีอายุมากขึ้น ซึ่งไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เว้นแต่จะเป็นโรคอื่นแล้วเสียชีวิตไปก่อนกล่าวคือหากมีอายุยืนถึง 85 ปีหรือมากกว่าก็จะมีความเสี่ยงเป็นโรคสมองเสื่อม 29% ภายในอีก 10 ปีข้างหน้าแม้ว่าจะดูแลตัวเองอย่างดีเยี่ยมอย่างไรหากเป็นผู้ชาย แต่หากเป็นผู้หญิงความเสี่ยงจะเพิ่มขึ้นเป็น 37% เป็นต้น ซึ่งค่อนข้างจะสอดคล้องกับงานวิจัยอื่นๆ ที่พบว่าผู้หญิงมีความเสี่ยง จากการเป็นโรคสมองเสื่อมมากกว่าผู้ชายในบางกรณีพบว่ามีความเสี่ยงมากกว่าผู้ชายถึง 50-60% ซึ่งสาเหตุนั้นยังเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันอยู่โดยส่วนหนึ่งประเมินว่าเป็นเพราะผู้หญิงอายุยืนกว่าผู้ชายแต่ก็น่าจะยังมีปัจจัยสาเหตุอื่นๆอีกด้วย ผมจะยังไม่ขอขยายความในเรื่องของความเสี่ยงเพราะเพศในตอนนี้เพราะอยากขอเชื้อเชิญให้เราผู้สูงวัยใช้แบบจำลองดังกล่าวประเมินความเสี่ยงของตัวเองและนำข้อมูลไปปรับพฤติกรรมเพื่อลดความเสี่ยงดังกล่าว เช่นการเลิกสูบบุหรี่และการออกกำลังกายเป็นประจำร่วมกันจะช่วยลดความเสี่ยงที่จะเป็นโรคสมองเสื่อมได้ถึง 10% ซึ่งคุ้มค่าอย่างมาก เพราะเวลาเราลงทุนซื้อตราสารหนี้หากได้ผลตอบแทน 3-4% ก็รู้สึกว่าสูงเพียงพอแล้ว ทำไมจะไม่ยอมดูแลสุขภาพสมองของตัวเอง เพื่อให้ได้ผลตอบแทน 10% นอกจากนั้นการหลีกเลี่ยงการเป็นโรคเบาหวาน และการควบคุมความดันโลหิต ให้อยู่ในระดับปกติก็จะลดความเสี่ยงที่จะเป็นโรคสมองเสื่อมได้อีก 10% และแน่นอนว่าจะลดความเสี่ยงที่จะเป็นโรคอันตรายอื่นๆอีกหลายโรคอีกด้วย อีกงานวิจัยหนึ่งที่ตีพิมพ์ในวารสาร Annals of Gerontology เมื่อปี 2566 คือ Association of Gait Speed with Regional Brain Volumes and Risk of Dementia in Older Japanese The Hisayama Study งานวิจัยนี้ติดตามผู้สูงอายุ อายุ 65 ปีหรือมากกว่า 1,112 คนณจุดเริ่มต้น ปราศจากโรคสมองเสื่อม โดยติดตามเป็นเวลา 5 ปีเมื่อจบงานวิจัยพบว่า 108 คนประสบภาวะสมองเสื่อม ข้อสรุปสำคัญคือการเดินที่ช้าลงเป็นปัจจัยเสี่ยงที่สะท้อนภาวะสมองเสื่อมกล่าวคือคนที่เดินเชื่องช้ามีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคสมองเสื่อมมากกว่าคนที่เดินเร็วเป็นปกติถึง 2.4 เท่า ดูรูป ต่อมาก็มีงานวิจัยอื่น ๆ ที่สนับสนุนผลการวิจัยดังกล่าว ตัวอย่างเช่น พบว่าการเดินช้ากว่า 60 เมตรต่อ 1 นาทีสะท้อนความเสี่ยงสูงว่าจะเป็นโรคสมองเสื่อม และพบว่าการเดินที่ช้าลงทุก 6 เมตรต่อ 1 นาที จะเพิ่มความเสี่ยงเป็นโรคสมองเสื่อม 13% ขณะที่การเดินเร็วเป็นปกตินั้น ต้องใช้สมองร่างกายต้องมีกำลังวังชาและมีความสมดุล หากเดินเร็วเป็นปกติไม่ได้หรือมีปัญหาในเคลื่อนไหวก็จะทำให้ต้องเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านไม่กล้าออกไปข้างนอก และเสียโอกาสในการพบปะเพื่อนฝูงถูกโดดเดี่ยว ซึ่งจะทำให้อาการสมองเสื่อมยิ่งเร่งตัวขึ้นอีกครับ